ครับ อุ้ยทำไมสวยจัง
ก็เป็นคนสวยค่ะ เกิดมาเป็นคนสวย
จริงพี่เบลลี่ใส่ชุดสีแบบนี้ออร่ามากอันนี้ขอพูดขอชมเลย
ไม่ได้เกิดมาเป็นคนไม่สวยค่ะ
เออด่านเห็นไหมล่ะ เก่งอ่ะ
ต้องตื่นก่อนต้องอยู่กับชีวิต ต้องอยู่กับชีวิตจริง
วันนี้แอบ วันนี้แอบไปดูไลฟ์คุณมาด้วย แล้วคุณอ่ะพูดถึงไปไลฟ์คุณนั่นแหละครับคุณคุณแฟน
ไลฟ์ใครนะ แล้วคุณพูดถึงอะไร
คุณพูดเรื่องความรักอ่ะแล้วก็มีคนแซวคุณเต็มเลย
อ้าวแซวว่าไงล่ะ
ก็ดีก็พี่เวลลี่พูดดีแล้วเขาก็พากันปรบมือเฮ้
เออ แต่วันนี้คนตบมือเยอะมากก็คนหกร้อยกว่าคนในหอประชุมงงมาก
อยาก เสียดายอ่ะรู้อย่างนี้ไปดีกว่า ไม่รู้ว่ามีงาน
แต่มีคนถามด้วย มีคนถามว่า
ถามว่าอะไรครับ
น้องฟอร์ดไม่มาเหรอคะ
เนี่ยเสียใจมากถ้ารู้อย่างเงี้ยขอจะขึ้นไปกรุงเทพเลย
ไม่ต้องมา
อ้าว
ไม่ให้มา
อุ้ยแต่ชุชุดนี้ดูดีมากเลยอ่ะ
ชุดเก่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บตังค์ฉันมันจะโดนอีเจ๊ก๊อฟเนี่ยชุดนี้ฉันเคยใส่หลายรอบแล้ว มันจะมาบอกว่าชุดใหม่ยังไง ฉันจำได้โย
จริงแต่ว่าวันนี้ออร่ามากเลยนะในเวทีอ่ะที่พี่ตาไลฟ์อ่ะ
ก็ธรรมดาแหละค่ะ เกิดมาสวย
ไม่อันนี้คือพูดจริงถ้าสวยก็คือชม เออ
เกิดมาสวยค่ะ มีผัวหล่อ
อืมฟอร์ดก็ดีด้วยวาสนาของฟอร์ดมีแฟนเก่ง
เออจะ
เออถูกไหมมีแฟนเก่งนะครับ
เออเออ
คาดว่าน่าคาดว่าน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ โอ้พูดอย่างนี้ไม่อยากเจอกันแล้วมั้งเบื่อกันแล้วเหรอ
เออเออ
โอ้โห
จะร้องไห้เหรอ
เดี๋ยวนี้สวยขึ้น เดี๋ยวนี้สวยขึ้นมีตัวเลือกเยอะ
เออเออเออ
ก็เข้าใจอยู่
เออเออ
แล้วก็ไป แล้วก็ไปโพสต์รูปอ่างรูปอะไรอ่ะมันสั้นขนาดนั้นอ่ะบอกว่าจะเป็นนอนอ่างกับผู้ชายแล้วจะ คือฟอร์ดขายาวขนาดนั้นเลยพี่
ไม่ได้สั้นค่ะ มันของจริงมันยาวอยู่หล่อนต้องตื่นก่อน
เอาเหรอโอเค
ทุกคนขอยี่ขอของขวัญยี่สิบส่งอะไรมาก็ได้ยี่สิบเหรียญแล้ว ทุกคนขอของขวัญหน่อย แล้วจะสู้กับปกรณ์ทุกคนขอของขวัญหน่อยหนึ่งพันสองร้อยคน ส่งอะไรมาก็ได้ให้มันได้ยี่สิบเหรียญ
เฮ้ยแต่วันนี้คุณดูดีมากเลยนะ ดูดีอ่ะ จริงๆดูดีมาก
มีคนถามว่าขายน้ำปลาตาแมงดาเหรอ
<laughs> ไม่คือจะเล่าให้ฟังคือเขามาเม้นต์อ่ะประมาณสี่โพสต์
อืม
เขากำลังจะสื่อถึงแบบนั้น
เนี่ยเม้นพวกนี้ไม่ต้องไปอะไรเลยบล็อกอย่างเดียว เพราะว่ามันเอารูปเอาหน้าคนอื่นมาลง มันเธอไปเลยไม่กลัว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องไปอะไรกับมันเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินอ่ะ
โอเค ได้ ได้ครับ
มีคนบอกว่าเหมือนหิว หิวอะไรจ้าไม่ได้หิวเลยจ้ะทุกคนคะแนนคูณสองอ่ะส่งของขวัญให้หน่อย
โอ้ยทุกคนคะแนนคูณสองครับส่งมาเลยส่งมาเลย
ทุกคนขอของขวัญหน่อยไม่เคยพี
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ไม่ได้ พี เค นานมากขอของขวัญหน่อยค่ะ ขอของขวัญหน่อยขอบคุณค่ะ
สุดๆครับ
ทุกคน
จริงช่วงนี้คุณแพรรี่เขา สวยเขาเลือกได้เขาแบบออร่าอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจอยู่
สวยก็ไม่เคยเลือกจ้าไม่เคยเลือกจ้า
แต่ดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่เจ้าชู้นี่แหละเออ
เออไม่เคยเลือกจ้าอยู่แต่บ้านทำแต่งานจ้า
น่ารักที่สุด
ไม่เคยไม่เคยนอกใจจ้ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยกุ๊กกิ๊กจ้ะ
จริงเหรอ
เป็นคนเป็นคนรักมั่นรักเดียวจ้ะ
ดีครับเดี๋ยวจะขอเช็คโทรศัพท์อีกอีกสักรอบนึง
<laughs> ทุกคนส่งของขวัญหน่อย เช็คเลยไม่มีอะไรค่ะ
ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยนะอย่าให้แพ้เขานะ
ทุกคนส่งของขวัญหน่อยเลยขอร้อง
อายเขาเลยนะเออ ถ้าแพ้นี่อายเลยนะ
โอ้โห พันเจ็ดอะของขวัญไม่เห็นมีเลย โอ้โหดูกันพันเจ็ดเนาะของขวัญสักดอกไม้สักดอกกุหลาบสักช่อไม่มีปลาวงปลาวานไม่มีเลย
โอ้เสียใจมาก ถ้าแพ้ถ้าแพ้เขาอายเขาเลยนะทุกคนเนี่ยได้ค่ารถไปจันทบุรีเลยนะ
แต่ก่อนอยากได้ปลาวานนะแล้วไปนั่งอะไรอยู่นอกบ้านล่ะ
ก็ feel ดีครับ feel ดี feel ดีมาก
มีดีอะไรมีแต่รถข้างหลังมีแต่รถแต่ลา
มันข้างนอกมันเย็นไงครับมันอากาศดีฝนตก
เออขอบคุณพี่ไข่มุกจ้า
เออ น่ารักมากดูดีอ่ะอันนี้กลับบ้านเลยเหรอครับ
กลับบ้านเลยสิเพราะว่ามันอยู่แค่ระยองเองเนี่ยเลยชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านแล้ว
โอ้โห อ๋อมาออกงานที่ระยอง
ใช่เขาจัดที่โรงแรม
เฮ้ยดีอ่ะได้เที่ยวด้วย
ทำไม
อยู่ใกล้สถานที่เที่ยวด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
อะไรสถานที่เที่ยวคืออะไร
อยู่ใกล้ที่ที่แบบทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทะเลระยองมันจะมีอะไรแหละแม่พิมพ์เหรอหาดลำพึงเหรอ
เออก็มีนี่ทะเลระยองใช่ไหมบีมีไหม
มีทะเลระยองก็มีแต่ว่า
อืม
แล้วถ้าเที่ยวทะเลระยองไปทะเลจันทร์ไม่ดีกว่าเหรอที่บ้านก็มี
เอาเหรอ
เออ
ก็คุณอยู่จันทร์ไงปกติเห็นไปเที่ยวแบบบ่อยๆแถว
อยากกินส้ม
พัทยาอะไรเงี้ย
อ่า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  วกไปอีกแล้วนะวกนะวกนะเราอ่ะวกนะ
อ้าวเวลาเวลาไปอยู่ใกล้ทะเลมันก็ต้องนึกถึงไง
ไม่นึกจ้ะ
เออ
ไม่นึกจ้ะ
ดีครับทำดีมาก
จบ จบค่ะเป็นคนแยกแยะได้จ้ะ
อืมน่ารักที่สุด ให้ให้มันเป็นแบบนี้ตลอดนะ เออ มาอีกสักรอบแล้วกัน
เบื่อจัง
รอบนี้ขอขอแล้วกันขอชนะแล้วกันเออ มีคนบอกว่าคุณแพรรี่ลุคนี้ดูดีจริงค่ะเออว่ะจริงอันนี้พูดจริงดูดีมาก
อะไรนะ
มีคนบอกว่าชุดนี้ดูดีมาก ใส่ชุดนี้
ดูดีทุกชุดค่ะ
มันสว่างไงเพราะว่าพี่แพรรี่ใส่แล้วมันดูขาวด้วยแหละ
ค่อยจะตื่นหลับลึกหลับไหลกันไปหมด
ดูดีอ่ะน่ารักอ่ะ
จะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่คะมีคนถาม
เดี๋ยวเจอกันครับ กินประมาณเนี่ยต้น
เมื่อไหร่
ก็เดี๋ยววันเกิดคุณ
เมื่อไหร่ก็
วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอ
เอ๊ะทุกคนเกิดคุณเขาจะอยู่กับเธอ วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอนะจ๊ะ
เออเอาไม่ดีเหรอพูดเพราะเนี่ย
อืมอวยแฟนชาม
เออเขา พัฒนาพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะเลย
ใคร
ฟอร์ดนี่แหละก็
ดีมากน่ารักทำตัวให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
น่ารัก เออมีคนบอกว่าหล่อจังคือชมฟอร์ดหรือว่าชมใคร
อย่ามาเที่ยวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักจะโดน
โอ้ยไม่มีครับเรื่องนี้ไม่มีเลย จริงๆห่วงหรือเปล่าครับฟอร์ดก็ต้องห่วงครับเขาสวย
ทุกคนอืม
เออเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกวันนี้เขาแบบมีทั้งอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่มันก็ทำให้เขาดูดีทำทำอะไรเขาดูดีเราก็ต้องเออนิดหนึ่งเป็นธรรมดาครับอืม
เออ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
<laughs>
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
เออ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อ่า
คนจะรวยรวยศีลรวยทานใช่บ้านใหญ่โตนะคะ
เออแต่บ้านคุณใหญ่มากเลยนะ ที่พูดมาก็
<laughs> ใหญ่อะไร
ที่ที่พูดมามันเข้าพี่แพรรี่หมดเลยนะ
ใหญ่อะไรแค่หลังเล็ก
คนจะสวย คนจะสวยสวยที่ใจใช่ใบหน้า ก็คุณก็หน้าสวย
เออ
คุณจะสวยสวยจัญญาใช่อะไรนะ
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
อ่า แล้วคุณก็ตาหวานเนี่ย
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
คุณก็อยู่นาน
เออ คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตเอ
คือเข้าเข้าตัวเองทุกอย่างเลย
อ
มาหมดเลย
เท่าไหร่
ทั้งสวยทั้งตาหวาน
บ้านฉันหลังเล็กๆบ้านสวนหลังเล็กๆโอ๊ย
อืม สวยตาหวานอยู่นานบ้านโต
<laughs> อีปกรณ์อีบ้า อยู่นานอะไรฉันเพิ่งอายุสามสิบ
อ๋อเออว่ะใช่ลืมไป ปีหน้าก็ปีปีหน้า
ฉันยังอ้อๆเลย
ปีหน้าสามเอ็ด
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย
เฮ้ย
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหาร
เอาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ วันเกิดนี้อาวันเกิดนี้อยากได้อะไร
ไม่อยากได้เลยอยากได้แค่แค่แฟนอวยพรให้ก็พอแล้วเพราะว่าไม่เคยอยากได้อะไรจากแฟนนอกจากความรักและความจริงใจ
อืม ก็ให้ให้ไปหมดแล้วไงครับ
ทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วไม่ต้องการวัตถุสิ่งของต้องการแค่ความรักและความจ้ริงใจ
โอ น่ารักเนาะถ้าอย่างนั้นก็คุณก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> กล้านะ กล้านะไม่ตื่นนะ
เอา
ทุกคนเดี๋ยวเสียบแบตก่อน
ตอนแรกอ่ะ
อ้าว
เอาคืออะไรอ่ะ
พูดอะไรวะไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรอ่ะถูกใจหมด น่ารักที่สุด ตอนแรกอะพอตกใจตอนแรกเห็นพี่ปองแกโพสต์บอกว่าเฮ้ยแกจะไปจริงเหรอวะหรือว่าแกปั่นสรุป
พี่ปองเขาแซวพี่ปองเขาแซวเขาบอกว่าเขาจะไปบวชอีกอะไรอีกของเขาไม่รู้
รออะไรครับ เออ เตรียมชุดไว้แล้วนะพอหาชุดไว้แล้วนะว่าแบบจะใส่ชุดงานแต่งพี่ปองยังไงอ่ะ
เหรอ
อืม
แต่เราไปที่เดียวพอนะไปเชียงรายพอนะไปไปตามแกไม่ไหวแกแกแต่งหลายที่เกิน
เอาแกจะไปต่อเหรอ อ๋อโอเคโอเคได้ไปแค่ที่เดียวพอ
เออเขาแต่งอะไรไม่รู้สี่ห้าที่อะไรแล้วแกจะมีเงินจัดเหรอพี่ปองงงกับแก
เออนั่นสิผมก็ว่าอยู่ทำไมแต่งทั้งสามที่
เขาอาจจะไล่เขาอาจไม่เขาอาจจะเป็นไปตาม story เขาเพราะว่าเขามีเพื่อนฝูงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เราไปตามไม่ไหวนะขอไปที่เดียวพอ
อืม ไปที่เดียวเนาะไปเชียงรายที่เดียวพอ
อืม
แล้วเราล่ะพี่ปองแล้วนะพี่แพรรี่กดดันไหมนี่
ไม่กดดันการเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องที่ผู้ชายต้องมาสู่ขอเรา การเป็นการเป็นผู้หญิงจะไปพูดเรื่องแต่งงานมันไม่งามค่ะ
อ๋อเหรอครับแต่ตอนคุณมาจีบอะตอนคุณมาจีบคุณบอกว่าคุณจะมาขอนะ
เพราะว่า เพราะว่า
คุณจะผิดคำพูดเหรอคุณบวชมาสิบแปดปีคุณจะผิดคำพูดไม่ได้นะครับ
ท่านคุณย่าท่านคุณปู่ ท่าน ท่านคุณปู่ท่านคุณย่าท่านเคยสอนไว้ว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัว ต้องให้ผู้ชายเข้ามา
เรตอนไปสัม ไปสัมภาษณ์นักข่าวอะ
ขอเรา
บอกว่าไม่เป็นไรค่ะผู้หญิงยุคนี้เนี่ยเขาแบบเข้าหาผู้ชายก่อนได้คุณเป็นคนพูดเอง เออเป็นคนไปขอได้
จริงเหรอทุกคนดิฉันเคยพูดเหรอดิฉันจำไม่ได้
เอายังไงอ่ะ เออ คู่นี้จะแต่งวันไหนคะรอพี่ปอง
ใช่เหรอ
รอพี่ปองเสร็จ พี่ตาเป็นพยานถูกไหมล่ะเออ
การเรื่องการแต่งงานไม่ต้องเร่งรีบค่ะมันเป็นเรื่องที่ของความพร้อม
อืม
ทำบ้านทำช่องให้มันเสร็จก่อนที่ทางให้มันเสร็จมีโรงงงโรงงาน
คุณ เตรียมเลยครับพอดีว่านิ้วนางข้างซ้ายมันยังว่างอยู่อ่ะเธอ
เดี๋ยวเผื่อระหว่างนี้เผื่อเขาเจอคนใหม่ถูกใจเขาเนาะทุกคนเขาอาจจะเออเปลี่ยนใจแล้วก็ไม่ว่าหรอก
โอ้ยไม่เจอไม่หาแล้วหาจะได้ดีขนาดไหนอีกเออ
เออ
จะหาได้ดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเผื่อเขาไปเจอ เดี๋ยวเขาไปเจออ้ออ้อวัยเดียวกับเขาถูกใจเขาเขาอาจจะเปลี่ยนใจ เออโอ๊ยโอ๊ยรถอะไรอ่ะ
เขาไม่ใช่เธอนะ เขาไม่ใช่เธอมาแล้วเขาเลิกมาแล้ว เขายังรอน่ะเออ
เออ
รู้แหละว่าทำประชดใส่อ่ะเออ
อืม ไม่ได้ทำประชดถ้าทำประชดอะไม่ได้ทำแน่เข้าใจผิด
อืม
ไม่ได้ประชด
อืมพี่แพรรี่บอกว่าจะเป็นสาวอินเดียเพราะว่าจะมาขอผู้ชาย
เออ อืมนะคะทุกคน นางยังเข้าใจทุกคนนางไม่เข้าใจนางหาว่าฉันดิฉันมีแฟนดิฉันประชดดิฉันไม่ใช่ประชดนะดิฉันไม่เคยเอาความรักเป็นเรื่องประชด
จริงเหรอ
ไม่ได้ประชด ก็ตั้งใจจะหาใหม่ก็ตั้งใจจะหาใหม่จริงๆแต่จริงสาบานนี้อันนี้ไม่เล่นเลยไม่ได้ประชดไม่ได้มีแฟนเพื่อประชดมีแฟนเพื่อต้องการจะมีใหม่จริงๆแต่เพียงแต่ว่าไอ้ใหม่ที่มันมีมันไม่ดีก็ก็ปล่อยช่างหัวมันไปก็แค่นั้น
จริงเหรอ จริงเหรอ เออ อืม อืม ตอนไอตอนสัมภาษณ์เนาะไม่มีแล้วค่ะคนนี้แหละไม่มีแล้วค่ะคนนี้แหละค่ะดีสุดแล้วแหม
เออ
อย่าให้พูด
เออพี่ พี่บุ๋มนางตลกนางคิดว่าเรามีแฟนประชด
น่ารักอ่ะทุกคนส่งของขวัญมาก่อนเร็ว
เออสัง
มัวแต่ดูอะไรเนี่ยนานๆเขาจะ พี เค กันนะ เออตัวนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากจะ พี เค กับเราด้วยเออเวลาแต่งสวยแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ฉันออกจากวงการ พี เค เนี่ยฉันไม่ได้ พี เค มาเกือบครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวครั้งแรกเลยนะขนาดเจ๊จ้อเจ๊จ้อพยายามตื้อมากแต่ก็ไม่เคยไลฟ์กับนางเลย
เออ แต่วันนี้ดูแบบดูอิ่มเนาะดูสดใสเนาะ
ก็งานเย็นไง
อืมเพราะปกติเราเป็นมนุษย์กลางคืน
งานเย็นก็เลยชอบงานเย็นชอบมาก
จะได้ทำของชำร่วยแล้วเออ
อ่ะทุกคนดิฉันบอกเลยอ่ะถ้าแต่งกับแฟนก็แต่งสองที่
ที่ไหนครับบุรีรัมย์หนึ่ง
ก็แต่งที่จันทร์อ่ะเป็นผู้ชายก็ต้องมาแต่งที่จันทร์ก่อนเป็นเรื่องเป็นราว
นะ แล้วก็ที่บุรีรัมย์
อ่ะแต่งที่จันทร์เสร็จแล้วก็ไปจัดงานที่บุรีรัมย์อีกรอบนึง
โอเคเดี๋ยวจองสนาม
ไปให้แบบคน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดจะติดต่อคุณคุณ
ไปแบบให้คนเฒ่าคนแก่ผูกแขนผูกอะไรไปเพราะว่าอ่า
อืม อืม
คนเฒ่าคนแก่ฝั่งโน้นบางทีเขาก็มาไม่ได้อะไรเดินทางใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาไปโน่น
อืม เออดีนะแต่ว่าฟอร์ดเดี๋ยวฟอร์ดจะติดต่อคุณเนวินให้เลยนะครับ
ไม่เอา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
สนาม
ไม่เอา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 
ขอใช้สนาม ขอใช้สนามได้ไหมครับอะไรอย่างนี้
โน ไม่เอาไม่ใช่จะยิ่งไม่ใช่สนามไม่เอา สนามเขาจะยึดคืนอยู่แล้วอย่าไปยุ่งกับเขา
อย่าพูดอย่างนี้
ใช้แค่สนามสนามโรงเรียนก็พอแล้วนะหน้าบ้านนั่นน่ะ
โอเคเอาแค่สนามโรงเรียนพอ
เออสนามโรงเรียนหน้าบ้านไปขอขอผอบอกว่าเดี๋ยวผอครับขอยืมสนามโรงเรียนหน่อย
เออดีเนาะได้ไหม
ได้
โอเคงั้นดิวนะดิวเป็นที่สนามที่เอ่อ ที่บ้านที่จัดงานบวชหนึ่งแล้วก็ที่จัด
โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านบุญช่วยครับ
เออเดี๋ยวสนามโรงเรียนบ้านบุญช่วยดีกว่า
โอเคครับ
ทุกคน
แล้วก็อีกอีกแผนหนึ่งก็คือคุณต้องห้ามห้ามเทรับปริญญานะเพราะว่าพูดกันไว้แล้ว
อะไร
ห้ามเทนะ
ก็กำหนดวันแน่ๆมาติจะได้แบบไม่รับงาน
ครับประมาณเดือนสิงหาเดี๋ยวบอกอีกเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
สิงหาปีหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สิงหาปีหน้านู่นนี่อีกนาน
ไม่กลัวไงกลัวเธอจะหนีไปก่อน
หนีไปไหนล่ะ
เอาใครจะไปรู้เรา
ฉันไม่หนีไปไหนหรอกฉันก็อยู่เนี่ยตลอด
โอเคถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ไว้ใจได้
อยู่ในใจเสมอ หูบอเนี่ย
ดีถ้าเป็นอย่างนี้ทำดีครับ น่ารักถ้าเป็นอย่างนี้น่ารักเลย ชอบ ให้แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วพูดต้องไว้ใจได้นะ อืม ใช่ไหมพี่ตะ
อะไรนะ
ใช่ไหมพี่ตะอ่ะพูดหน่อยสิพี่ตะอยู่กับพี่แพรรี่อะไม่ใช่ช่วยกันปกปิดช่วยกันอะไรนะ
ไม่มีไม่มี
เออไปสอง ไปสองคนใครจะไปรู้ล่ะเออ
เอ้าโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เย้โทรไปวันที่เขาก็ไม่รับนะทำไงน่ะ
ถ้าโทรมาไม่รับก็คือทำงานไง
โอเค
เออหล่อนก็ต้องตื่นก่อน
เออ พยานเพียบโอเคครับดีดีดีช่วยกันดูด้วยนะครับเป็นหูเป็นตาให้ด้วย ไว้ใจไม่ได้
ทำไมเป็นหูเป็นตาหรอก
จำได้คุณแพรรี่บอกจะเอาสินสอดหนึ่งบาท อืม ได้ครับ
ได้เอาไม่ได้เอาไม่ต้องเอาอะไรเลยมีแค่ตัวกับหัวใจมาพอแล้ว
นี่ไงเขามีทองเส้นหนึ่ง
ไม่เอาเลยไม่ต้องการอะไรเลย
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยแพ้เหรออ่ะรอบสุดท้ายมารอบสุดท้าย รอบสุดท้าย แพ้เลยอ่ะ โอ้ มีคนบอกว่าถ้าแต่งอ่ะเดี๋ยวให้เลยหนึ่งหมื่น
ไม่ต้องให้จะไปจะไปอยากได้เงินเขาทำไมไม่ต้องไปอยากได้เงินคนอื่น
ไม่ เขาจะใส่ซอง
เรื่องของเขาไม่ต้องไปอยากได้เงินเขาไม่ต้องเอาชีวิตคู่เราไปผูกกับเงินคนอื่นเก็บเงินไว้เถอะเก็บเงินไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เถอะป้าไม่ต้องมาสายเปย์ให้คนนู้นคนนี้เขาหรอก
เออ ไม่เป็นไรเรามาเดี๋ยวก่อนจะจ่ายค่าโต๊ะจีนเออ
เก็บเงินไว้ ไม่ได้อยากได้เงินคนอื่นไม่เอาเงินเขาก็เงินเขาเราทำงานได้จะเอาเงินเขาทำไม
เออ วันนี้สักขีพยานเยอะมากเออเตรียมเลย
ใช่ไหมทุกคน อยากได้เงินคนอื่นทำไม
โอ้ กินอีกแล้ว
<laughs>
กินอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วล่าสุดเห็นลง story บอกว่า อะไรนะกำลังจะลดน้ำหนักแต่ซื้อของเต็ม อืม
ไม่ได้เกณฑ์อาถามได้มาคืนกินไหมถ่ายตาดูสิซื้อมาไว้เวลาหิวหิวตอนเวลาเราหิวหิวตอน
อ๋อ ตอนอ๋อตอนดึก
ตอนเย็นๆตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยกินขนมเล่นสักถุงนึงก็ซื้อมาไว้
เออ
ตอนที่บ้านก็ลูกหลานเยอะ
หิวกล้วยจังเลย
<laughs> อยากกินส้มตำอ่ะ
สวย โอ้อยากอยากกินส้มตำเหมือนกันเลยอ่ะพูดแล้วหิวเลย
มีกินส้มตำดีกว่า
เออบีไปกินส้มตำไหม หากินส้มตำเนาะ
ผมบอกฟอร์ดชื่อเล่นมาก
โอ้ยน่ารักปกติจริงๆแบบอยู่ใกล้พี่แพรรี่ฝัดชอบทำให้แกโมโหอ่ะ
เนี่ยผมผมเขาเริ่มยาวแล้วนะทุกคนผมนางเริ่มยาวแล้ว
เห็นไหมล่ะพอผมยาวแล้วแบบเธอก็ว่าเราหน้าตาดีนะอะไรอย่างงี้โอ้
ผมยาวแล้วผมครับผมเขาเริ่มยาวแล้ว
มาแล้วดูดีแล้วเริ่มดูดีแล้ว
คิดถึงแฟนหรือเปล่า
คิดถึงสิ
ฮะ
คิดถึงไม่งั้นไม่ทักไปหาหรอก
ใช่เลยเหรอ อย่าโกหกคนอื่นคนดูเขาไม่ได้นะ
โอ้ยฟอร์จะโกหกทำไมการโกหกมันทำให้แบบถ้าเขาจับได้อ่ะโอ้โหยากกับสื่อโซเชียลที่สุดเลยจริงๆเคยเจอมากับตัวแล้ว
เออ
มันทำแล้วเรื่องอะไรแบบโกหกอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือน
เออ
คนคนพูดอะไรแล้วจับ
อ้าวเคยโกหกด้วยเหรอ อ้าวเคยโกหกแฟนด้วยเหรอ
อุ้ยเคยสิ
เออ เคยโกหกแฟนด้วยเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
เคยสิ ทำไมเรา เราเป็นคนแบบเวลาเจออะไรมาเราก็จำเราก็ปรับปรุงแก้ไขครับเออ
เออ นางพูดดีนะทุกคน
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็โดนสิครับรออะไรอ่ะ
คนนางพูดดีนะ
<laughs> ก็คุณแฟนมีคุณแฟนดีครับเออ โอ้ยทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะไปกินส้มตำแล้ว
เออประกรณ์รู้ตัวใช่ค่ะประกรณ์นางรู้ตัว
รู้ครับรู้ ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
รู้ถ้ากลับก็ทำอยู่เรื่อย
ไม่ครับไม่ไม่แล้ว ก็ดีไหมล่ะเราโกหกเราก็ยอมรับครับว่าเราเออโกหก นะ
ๆจับไม่ได้ไล่ไม่ทันถึงบอกถึงว่าแล้วทำไมแม่พูดแปลก
พูดว่าอะไรอ่ะ
ๆแม่พูดเลยว่าวันนั้นว่าจับให้มั่นแล้วกันจับให้อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
เอ้าผมไม่ใช่พ่อเลยอุ้ยบาป
เจ้าก่อนจริงวันนั้นแม่นางพูดอย่างนี้แหละแม่นางบอกว่า แม่บอกว่าเออจับให้อยู่แล้วกันเออแม่เขาบอกจับให้อยู่แล้วกันแสดงว่าต้องเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแหละทุกคน
อืม โอ้ยผมไม่ไม่มีหรอก
แบบนี้เอาเรื่องเออแม่บอก
ผู้ใหญ่เขาไม่โกหกหรอก
จับให้อยู่ ฉันก็งงว่าทำไมแม่พูดอย่างนี้ว่าเออจับให้อยู่แล้วกันนะอ่ะอ้าวตายหาแล้ว
ไม่ แม่ แม่พูดอย่างนั้นก็คือจะบอกพูดถึงพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เหมือนอยู่เขาหมายถึงเธอ
แล้วพ่อไปทำอะไรให้แค่
จะมาหมายถึงพ่อได้ไงแม่เขาต้องรู้เขาเลี้ยงลูกชายเขามาเขาก็ต้องรู้
โอ้
ว่าลูกชายเขาก็ล่อนปิ้นป้อนยังไง
เนี่ยทำบาปฟอร์เดอร์ เดี๋ยวจะไปจัดการก่อนอืม อุ้ยดูดีเนาะ ดูดีอ่ะ
อะไรดูดีอะไร
มีแผนจะทำอะไรอีกไหมตอนนี้
ทำอะไร
แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวแก่ตอนแก่ไปมันลำบาก
อ๋อ
เพราะว่าของเพราะว่าการทำศัลยกรรมบางอย่างมันมีอายุของมันนะถ้าทำเยอะต่อไปอ่ะเพราะว่าพอเยอะใช่ไหมเราแก่ลงหนังมันเหี่ยวย่นลงอะไรเงี้ยเราไปทำมากแล้วก็เดี๋ยวมันดูไม่ธรรมชาติ
แต่ช่าง อืม
พอแล้วนี่พอแล้วพอรู้สึกว่าเราตรงไงเราก็แต่งหน้าอยู่แล้วอ่ะตอนเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะใส่วิกอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเจ็บ
ก็แต่แต่แบบนี้ก็ดูดีอ่ะพอเป็นผู้ชายก็แบบอีกลุคหนึ่งเลย
ไม่อยากทำอะไรแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดูไม่ธรรมชาติ
แมนหล่อเลย เออแต่พี่แพรรี่ใส่ชุดนี้แหละสีนี้แหละ mark ไว้เลยสีน้ำเงินสีแดงสีชมพู สวย
แต่แล้วสีขาวไม่สวยเหรอ
พี่เขาก็สวยวันนั้นแต่ไม่ได้เห็นตัวจริงไง
<laughs> โอเครู้เรื่องโอเค
โอเค
ไม่เห็นตัวจริง
อืม
โอเครู้เรื่อง
ใช่ แต่จะไปก่อนนะ
ไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวจะลงแล้วแล้วจะขึ้นใหม่เหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นเตือนอะไรไม่รู้อะ
อ๋อจะปักไอ้นั่นเหรอ
น่าน่าจะเพราะว่าเราเรียกเธอว่าอันเมื่อกี้นั่นแหละ อสระอีแหละมันไม่ให้ใช้คำหยาบ TikTok อ่ะ
อ๋อ อายิ้มหนึ่งรูปก่อน โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจบจบ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ซัมนี่
ครับบ๊ายบาย
แล้วลงก่อนเหมือนกันขึ้นใหม่
อุ้ย อ้าว โอ้เห็นไหมล่ะ น่ารักบอกแล้ว คู่นี้น่ารัก เห็นไหมล่ะตอนแต่ก่อนฟอโดนเยอะโดนด่าเยอะเห็นไหมล่ะทุกวันนี้ก็ ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ผมไม่ได้มาเล่นๆนะฮะเออ น่ารัก เนี่ยความดีอ่ะชนะทุกสิ่งทุกอย่างไปทุกคนผมจะลงไลฟ์แล้วไปหาอะไรทานแล้ว เนาะวันนี้ผมก็ได้ได้หลายหลายบาทอยู่ครับเออ <laughs> ดีครับวันหลังเดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงอีกนะครับ